ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันก่อนเมย์เปิด Q&A ในอีกที่หนึ่งเขาเรียกอะไรวะในอจ.เมย์เปิดให้ เพื่อนๆเข้ามาถามกันเรื่องการเลี้ยงลูกเนาะ เมย์ก็เลยตั้งใจจะมาตอบในนี้คือเมย์บอกทุกคนว่าเข้ามาถามแล้วเดี๋ยวเมย์จะถ่ายคลิปตอบ ทีเดียวแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆก็มานั่ง LIVE ตอบเลยละกันสวัสดีค่ะคือเอาง่ายคือเมย์จะ LIVE ตอบไปใช่ไหมแล้วเมย์ค่อย ไปตัดคลิปจากไลฟ์นี้อีกทีขี้เกียจแบบ ขี้เกียจนั่งตั้งกล้องถ่าย โนรานอนอยู่ข้างๆค่ะ ไว้เขาตื่นแล้วจะค่อยอุ้มนอนอยู่นี่ โนราหลับ ตอนนี้ ขอนั่งตอบคำถาม Q&A อันนั้นก่อน คือพอเมย์เปิด Q&A ใช่ป่ะคำถามส่วนใหญ่เลยอะมันคือเรื่อง ครีมต่างๆการบำรุงลูกการดูแลลูกอะไรพวกนี้เนาะไม่ใช้อะไรบำรุงบ้างไม่กินอะไรบำรุงบ้างลูกถึงได้ออกมาผิวดีแบบนี้จริงๆลูกออกมาผิวไม่ได้ดีนะออกมาแบบแห้งแห้งเหือดเลย ก่อนคลอดเนี่ยตอนนั้นน้ำคร่ำเมย์มันแทบไม่เหลือแล้วเหลือน้อยมากแล้วโนราออกมาคือแห้งแห้งแบบแห้งจนแตกตามแบบ ตามข้อพับต่างๆคือแตกเป็นเลือดหมดเลย ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ไม่ใช้เมย์เลย เอาจากโรงพยาบาลเท่านั้นนะโรงพยาบาลแนะนำอะไรมาเมย์ก็ใช้ของโรงพยาบาลหมดเลย รวมถึง สิ่งที่เมย์บำรุงยังไงตอนท้องใช่ไหมถ้าถามเรื่องการบำรุงระหว่างท้องเมย์ไม่ได้กินอะไรนอกเหนือจากตัวที่หมอให้เลยเพราะว่าเมย์มีความเชื่อว่าอย่ากินอะไรที่ ไม่ใช่ตามที่หมอสั่งเมย์กินแค่ที่หมอสั่งซึ่งตอนท้องอ่ะ เวลาไป ตรวจครรภ์แต่ละเดือนเนาะ หมอเขาจะให้เมย์อยู่แค่2ตัวก็คือตัว กินเพื่อเพิ่มแคลเซียมกับยาบำรุงครรภ์ที่ช่วยเสริมธาตุเหล็กแค่นี้หมดจบ2ตัวเอาเป็นว่าตอนท้องอ่ะเมย์ไม่ได้กินอะไรนอกเหนือจากที่หมอสั่งเลยแล้วพอคลอดเนี่ยอ่ะโนนาผิวแห้ง หมอเขาให้เมย์ใช้สบู่ของโรงพยาบาลสบู่ที่โรงพยาบาลให้มาเนี่ยมันก็จะเป็นแบรนด์ฟิซิโอ ซึ่งก็ใช้ได้ทั้งหัวทั้งตัว ตัวนี้ใช้ได้ทั้งอาบทั้งสระเลยเขาจะมาเป็นขวดแบบนี้เนาะแต่มันก็คือแบรนด์ฟิซิโอแหละ ต่อมาอาบน้ำเสร็จปุ๊บเมย์ก็จะทาครีมก็เป็นแบรนด์เดิมแบรนด์เดียวกันตัว Soothing Care แล้วหมอเนี่ยเขาจะให้เมย์ย้ำทาตามซอกเนี่ย ซอกแขนจักแร้คอ ข้อเท้าข้อพับเข่าอะไรเงี้ย เท่านั้นย้ำแบบให้หนาเลยช่วงนั้นส่วนตัวก็ทาด้วยทาด้วยแต่ไม่ต้องหนาเท่ากับตรงข้อพับต่างๆเชื่อป่ะแบบไม่นานเลยเดือน2เดือน ปัจจุบันโนราผิวแบบนี้แล้วผิวดีแล้ว เดี๋ยวไม่อ่านคำถามจาก Q&A วันนั้นแป๊บนึงนะ ใช้ครีมอะไรทาหน้าอันนี้ตอบแล้วอ๋อพูดถึงหน้า โอเคลืมบอกไปว่าเรื่องครีมที่เมย์ ทาลูกเนี่ย เมย์ไม่ทาหน้านะเมย์ไม่เคยยุ่งอะไรกับหน้าลูกเลย เมย์ทาแค่ตัวใบหน้านี่ไม่เคยโดนครีมไม่เคยโดนอะไรก่อนอาบน้ำทุกครั้งอะเมย์จะเช็ดหน้าลูกก่อนก็คือเอาน้ำอุ่นที่เราเตรียมไว้กับอ่างเนี่ยเช็ดหน้าก็คือการเช็ดหน้าทั่วไปเช็ดน้ำเปล่าแล้วก็ค่อยเอาลูกลงอาบน้ำไม่ให้อะไรเป็นโดนหน้าลูกเลยหมายถึงว่าพวกสารต่างๆพวกอะไรเงี้ยไม่กลัวผิวลูกมันจะไม่ดีเพราะโนราแพ้ง่ายด้วยโนราส่วนใหญ่ก็เลยจะใช้เป็นน้ำเปล่าแม้กระทั่งการเช็ดก้นก็ใช้เป็นเขาเรียกอะไรทิชชู่แห้งอะ dry wipe อะชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วเช็ดไม่ได้ใช้พวกแบบ ที่มีน้ำหอมมีอะไรเลยห่วงมากแต่ที่ลูกไม่ได้เป็นพวกแบบเขาเรียกอะไรวะผิวหนังต่างๆอาจจะเป็นเพราะเมย์ทำความสะอาดลูกตลอดเวลาเช็ดหมันเช็ดน้ำลายลูกอย่าให้อะไรมาติดซอกคอไอ้คราบน้ำลายคราบนมอะไรอย่าให้ติดซอกคอเยอะไม่งั้นมันจะค้างจนกลายเป็นผื่นเป็นอะไรการกินเกี่ยวไหมหมายถึงการกินนมอะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าตัวเมย์เองอ่ะถ้าเรื่องการกินของตัวเมย์เองอ่ะเมย์ว่าเมย์กินไม่ดีไม่ถูกต้องเลย แม้กระทั่งตอนท้องนะไม่ได้กินแบบสารอาหารก็ไม่ได้ครบทุกหมู่ผักก็ไม่ชอบกินไข่ก็ไม่ชอบกิน แป้งนิวบอร์นก็ดีต่อผิวลูกมากๆค่ะ คือจนตอนนี้เมย์ก็ยังเป็นคนที่แบบว่าไม่กล้าใช้อะไรที่แบบไม่ได้มาจากหมออ่ะ ยังเป็นคนห่วงตรงนี้อยู่แต่อย่างนมผงที่โนรากินอ่ะ ก็เป็น ตัวที่ สำหรับเด็กแพ้ด้วยโนราเป็นภูมิแพ้นะโนราภูมิแพ้เพราะว่าที่บ้านเนี่ยเป็นกันทุกคน แล้วเกิดมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะแพ้นมวัวเสี่ยงว่าจะแพ้นมวัวเขาก็เลยให้กินตัวนี้ก่อน อาจจะเป็นกรรมพันธุ์ด้วยแหละ <laughs> เด็กเล็กๆใช้ครีมดีกว่าแป้งฝุ่นใช่ใช่คุณหมอก็บอกใช้ดีกว่าแป้งฝุ่น ทานนมเมช่วงแรกทานนมเมค่ะ แต่ว่า นมเมถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น และอยากให้เข้าใจกันว่าจริงๆแล้วอ่ะนมเราอาจจะไม่ได้ดีเท่านมผงด้วยซ้ำเพราะเราอ่ะ รู้ตัวว่าเรา ก็กินการกินเราไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ สารอาหารในนมเราอาจจะไม่ได้ดีเท่าในนมผงเผลอๆกินนมเมแล้วอาจจะมีปัญหามากกว่ากินนมผงด้วยเพราะเมรู้ตัวเลยว่าตัวเองกินไม่ค่อยถูกต้อง เมย์ก็เลย บวกกับการที่น้ำนมเมย์ไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยนะไม่ได้เยอะพอที่จะต้องปั๊มออกปั๊มออกเมย์ก็ให้ลูกกินแต่ละรอบไป แล้วเขาก็ไม่ได้อิ่มเมย์ก็จะต่อด้วยนมผง ตอนนี้เมย์ให้ลูกกินจากเต้าก่อนประมาณข้างละ 15-20 นาทีแล้วก็ต่อด้วยนมผงอีก 2-3 ออน บำรุงผมโนรายังไงบ้างน้องผมดกมาก เมย์ว่ากรรมพันธุ์ <laughs> พูดตรงๆว่าเมย์ว่ากรรมพันธุ์ เพราะว่า ตัวเมย์เองก็ผมหนามาก เพราะว่าทั้งฝั่งพ่อฝั่งแม่เมย์เนี่ย ผมหนาทั้งคู่ เมย์เลยบอกว่าผมหนาโคตรๆแล้วก็โนราก็ออกมาผมหนาอีกบวกกับผมดำมากด้วย บ้านเมย์เนี่ยผมดำมาก เมย์ก็เลยไม่สามารถแนะนำเรื่องการบำรุงได้อันนี้กรรมพันธุ์ล้วนๆเลยเมย์ว่าโนราเลี้ยงง่ายมีคนถามเรื่องการที่ลูกเลี้ยงง่ายด้วยเช่นกันมันคือความโชคดีที่เมย์อ่ะมีเวลาให้ลูกได้24ชั่วโมงด้วยแหละค่ะแล้วเมย์ก็เป็นคนคุยเก่ง ใครที่ติดตามเมย์กันมาก่อนหน้าเนี่ยก็จะรู้เมย์เป็นคนคุยเก่งขี้พูดขี้โม้ขี้คุยชอบคุยแล้วพอคุยเก่งอ่ะตอนช่วงที่ท้องเมย์ก็คุยกับลูกเนี่ยคุยกับลูกเยอะไอ้เรื่องที่ว่าให้คุยกับลูกเยอะๆอันเนี้ยเมย์ว่าจริง คุยกันอยู่2คน ทั้งทุกวันทั้งวัน มันก็เลยทำให้ลูกอารมณ์ดีด้วยแหละแต่ข้อเสียมันก็มีข้อเสียคือเขาติดเรา ดีใจนะที่ลูกติดเมย์ก็ตอนแรกเมย์เถียงแม่เลยก็ปล่อยให้เขาติดไปเราไม่รู้เขาจะติดเราได้อีกนานแค่ไหนอยากเก็บเกี่ยวช่วงเวลานี้อะไรเงี้ย แต่ อยู่มาวันนึงเมย์ก็ค้นพบเว้ยว่าเราไม่ได้เดือดร้อนกับที่ลูกติดเว้ยแต่คนอื่นเขาเดือดร้อนเวลาที่เมย์ต้องออกไปทำงานหรืออะไรแล้วเมย์ต้องฝากลูกไว้กับแม่แม่เขาเดือดร้อนเพราะโนราจะแบบงอแงติดคิดถึงเมย์ รวมถึง แม่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะว่าโนราติดมือไปแล้วอ่ะ งั้นลำบากคนอื่นเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียแหละ คุณแม่เลี้ยงน้องเก่งมากๆเลยขอบคุณค่ะเมย์ดีใจทุกครั้งเลยเวลาที่มีคนชมว่าเมย์เลี้ยงลูกเก่งอ่ะเพราะว่าไม่คิดว่าจะทำได้เหมือนกันตอนแรก น้องตื่นทานนมบ่อยไหมคะตอนกลางคืน ตอนนี้โนราไม่ตื่นกลางคืนแล้ว ดีมากอันนี้ไม่มีคำแนะนำด้วยว่าทำยังไง <laughs> เขาเป็นของเขาเองอ่ะตอนนี้โนรา นอนก็ประมาณทุ่มถึง 2 ทุ่มเนาะ แล้วจะตื่นอีกทีคือตี 5เลย ตี 5เมย์เลยตื่นเช้าทุกวันเนี่ย โนรานอนยาวเลยค่ะ ส่วนกลางวันก็ไม่ค่อยนอนแล้ว เรื่องอารมณ์ดีลูกอ่ะมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเมย์คนเดียวนะจริงๆแล้วเมย์เชื่อว่าเป็นเพราะรอบตัวเมย์ด้วย atmosphere เขาเรียกอะไรวะสิ่งรอบตัวไม่ว่าจะเป็นยายกับป้าเขาเนาะแม่เมย์กับพี่สาวเมย์บรรยากาศในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนสดใสอะ ลงไปแม่ก็ร้องเพลงให้โนราฟังแหละทุกคน happy คนรอบๆด้วยที่แบบทำให้บรรยากาศรอบตัวมันดีอะลูกเลย happy ค่ะ อันนี้เมย์ใช้ด้วยความที่เมย์ใช้ขวดนมของพอจอเนาะ ที่แปลว่านกพิราบอะเมย์ก็เลยใช้จุกหลอกของเขาด้วยเพราะว่าตัวจุกมันเหมือนกันไงความเป็นแบรนด์เดียวกันอะ มันก็เลย ต้องใช้จุกอันเดียวกัน พอจุกของยี่ห้อนี้เป็นแบบนี้แล้วเราไปดูดจุกหลอกของอันอื่นที่รูปร่างไม่เหมือนกันเมย์ว่าเขาอาจจะเกิดการไม่ชิน ถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดแบรนด์ขวดนมของคุณพี่ เขาผลิตตัวจุกหลอกออกมาด้วยก็ลองใช้แบรนด์เดียวกันดู ตอนท้องทานนมอะไรบำรุง ไม่ได้ทาน เพราะเมย์เกลียดการกินนม แล้วพอเราเกลียดการกินนมคุณหมอเขาเลยให้ทานเป็นตัวยาเสริมแคลเซียมแทน อยากให้รีวิวการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวกับถ้าวันหนึ่งถ้าลูกโตแล้วโนราถามถึง อีกฝ่ายแม่เมย์มีคำตอบยังไงให้ลูกบ้างคะ เดี๋ยวเมย์ขอตอบคำถามตรงนี้แล้วเดี๋ยวเมย์จะลงไลฟ์ไปนะ เพราะว่าเครื่องร้อนไม่ใช่อะไร แล้วเดี๋ยวลูกตื่นแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่อีกทีแล้วกัน หนึ่งอยากให้รีวิวการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะขอสั้นๆเลยเหนื่อย เหนื่อยมากแต่เมย์ว่าในเมย์มีความโชคดีหลายอย่าง เมย์โชคดีกว่า ใครหลาย ๆ คนเยอะ อันนี้ไม่ได้ขิงนะ อันนี้พูดเรื่องความเป็นจริง เมย์โชคดีกว่าหลายคนเยอะ บางคนเขาลำบากกว่าเมย์อีกมากอะเมย์ยังมีแม่เมย์ช่วย ในเรื่องของการล้างขวดนม เมย์ยังมีแม่บ้านช่วยเรื่องทำความสะอาดห้อง ทิ้งขยะให้อะไรเงี้ย เมย์อาจจะแบบอาบน้ำให้ลูกเอง เปลี่ยนแพมเพิร์สเอง เลี้ยงลูกเองทุกอย่าง แต่การทำห้องการอะไรสุดท้ายก็มีแม่บ้านช่วย แล้วแค่นี้เมย์ยังบ่นเหนื่อยอะนึกว่า เมย์ก็เลยแบบคิดว่า ถ้าคนอื่นเขาทำได้เราก็ทำได้ เรื่องที่สองถ้าวันหนึ่งเนี่ย ลูกถามถึงพ่อแม่เมย์จะตอบคำถามจะมีคำตอบยังไงกับลูกบ้าง เมย์จะไม่ทำให้เขาต้องมีคำถามเรื่องนี้ตั้งแต่แรก เพราะว่าเมย์คงไม่ปกปิด ให้ลูกเนี่ยรู้เป็นไปตามความจริงเลยตั้งแต่แรกเข้าใจใช่ไหมเราจะไม่ได้แบบ มาหลอกลูกว่า <laughs> พ่อเขาขึ้นสวรรค์ไปแล้วนะลูกหรืออะไรเงี้ยเหมือนในละครอ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นแหละ เพราะว่ายังไงเรื่องเรามันแบบอยู่ในโซเชียลโลกใบนี้ตอนนี้มันมีโซเชียลมีอินเทอร์เน็ตอะเราจะไม่ปล่อยให้ลูกต้องมีคำถาม ตั้งแต่ต้น คุณพ่อปูมาอีกยังคะเมื่อคืนพ่อเพิ่งโทรมาเองพ่อเพิ่งโทรมาว่า อะไรวะ ให้เมย์กินอะไรดีๆ เพราะว่าลูกจะได้โตสูงๆ <laughs> พ่อเขากลัวลูกจะตัวเตี้ย เป็นแม่ที่ดูเท่มากอนาคตเป็นเพื่อนลูกงั้นแฮะ เมย์อยากเป็นแม่ที่สวยสำหรับลูกอ่ะ พอได้ไปออกงานเมย์ก็เริ่มมานั่งคิดว่าแบบเราต้องดูแลตัวเองแล้วว่ะไม่อยากให้ลูกอายคนอื่นอะแม่เดินแบบ ไม่สวยอ่ะ ชอบคุณเมย์มากอะ พอมีลูกใช่ปะเมย์ก็ได้มาเห็นคอมเมนต์ประเภทหนึ่งคือ เมื่อก่อนไม่ชอบเมย์เพิ่งมาชอบตอนนี้เมย์แบบ แล้วเมย์ก็มานั่งคิดว่าเมื่อก่อนเมย์เป็นยังไงวะ คงเกเรน่าดู เยอะด้วยนะที่เมนกันอย่างนั้นอะ เป็นเรื่องที่ดีดีใจแต่ว่าแค่แบบมาย้อนคิดเมื่อก่อนฉันเป็นยังไงวะ เจ้าหนูอารมณ์ดีจังเจ้ยแจ้วทุกคลิปเลย ใช่คุยเก่งขี้หมู เอ้า หันไปเจอลืมตามองเมย์อยู่ เป็นไงเห็นไหมตื่นก็ไม่ร้อง เอ้าตื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ลูกมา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 เดี๋ยวอุ้มลูกก่อนนะโชว์ลูกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงไปแล้วนะ เพราะว่าเครื่องมันร้อน แป๊บนึงนะ แม่ก็ไม่รู้หนูก็ไม่เรียกนะ ใครมันจะไปรู้วะ มาแล้วค่ะ ว้าย โอ้นายยังไม่ค่อยตื่นดีเลย สวัสดีค่ะ <laughs> แล้วตื่นก็ไม่บอกเมย์หันไปเจอสายตาลูกตกใจมาก มองแรงด้วยนะสงสัยแม่เสียงดังว่ะ ง่าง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  ไม่มีมือปัดเลื่อนดูคอมเมนต์เลยว่ะแป๊บหนึ่งลูกแม่ขอ จัดที่ให้หนูดีก่อนนะ สงสัยแม่ปลุกหนูวะแม่ปลุกหนูวะปะฮะแม่ปลุกหนูวะปุ๊ เอ้ย น่ารักลูก มันมีเสียงเพราะมากเวลาคุยกับโนราใช่เมย์เป็นคนชอบเสียงเล็กเสียงน้อย เอ๊ะ ขอบคุณค่ะ โอ้โหอ่านไม่ทันว่ะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันโอ้โหโนราหนูมาปุ๊บคนดูเพิ่มขึ้นแบบ โอ้โหแล้วคอมเมนต์คือรันแบบแม่อ่านไม่ทันน่ะคิดดูดิ โอ้ แล้วคอมเมนต์มันบังหน้าหนูเด้ มองอะไรอ่ะ มองชุดที่แม่ถักให้หรอ 4 เดือนค่ะ <laughs> ทะเลนจริงๆทำหน้าทำตา บายลูกไปบายบายพี่ๆก่อน น่ารักคนเก่ง บายบาย หยุ่มผ้าอยู่ได้ อย่า บายบาย บายบาย ลูก บายบาย ไปแล้วค่ะ บายบาย <laughs> อ่ะไปฝากหอมลูกหน่อยโอเคหอมแล้วเดี๋ยวไปละ หอมโชว์หน่อยลูก อ่ะ <laughs> หอมแรงไปนิดบ๊ายบายโอ้หงุดหงิดหงุดหงิด